โอเคครับผมวันนี้เราไปอยู่กับ Minecraft นะครับ และเราจะมา เอาชีวิตรอดในคืนแรกกับเกมนี้นะครับผมมาเราเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง create world ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ ตั้งชื่อ world นะครับ จะตั้งชื่อว่า new newbie newbie นะครับผม แล้วก็ create world เลยครับ survival โอเคครับผม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ อ่ารอสักครู่ครับ อ่า เราได้ world มาแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องมีในการเอาชีวิตรอดเลยเนี่ย เป็น default เลยก็คืออ่าตัวอะไรวะนะครับ หมานะ โดยผมครับมี minimap อยู่อันหนึ่งครับเป็น mod นะ โดยสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในการ เอาชีวิตรอดในคืนแรกนั่นก็คือ ไม้ครับผม ถ้าเกิดว่าเราขาดไม้ไปเนี่ย เราจะไม่สามารถ craft อะไรได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอไม้กัน มานะครับมาค้างคาวมีอะไรบ้าง อ่า โอเคครับ เราได้ เราได้เออ เรายังไม่ได้ปรับโหมดเปิดมอนเลยตั้งแต่เราอัดคลิปอ่าสร้าง cobblestone นะครับ อ่า แล้ว mod ก็จะเริ่มเกิดในที่มืดนะครับผม ซึ่งป่านี้มันก็เป็นที่มืดซะด้วยดิ mod เยอะนะ mod mod เยอะนะถ้างั้นน่ะ ควรจะเลี้ยงหมาไว้นะครับ หมาเบอร์นี้เยอะซะด้วยดีเลย เดี๋ยวจะได้เลี้ยงหมากันนะครับผม ดูดูหมาใน map ครับ ดูหมาใน map ครับโคตรเยอะ ไหนวะ นั่นไง ตัวหนึ่งนั่นน่ะ เห็นไหมครับนอ นอน่ารัก อ่า เดี๋ยว ขอคราฟก่อนนะครับ วิธีครับตัวคราฟก็มีดังนี้ สำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับ ก็ หัดเล่นนะครับผม ไม่มีอะไร หัด ไปหัดเล่นมานะครับ อ่า ครับ ครับ เป็น เอ่อ เอ้า ไม่ลืมไปเดี๋ยว ไม่ใช่ เราจะเอาอันนี้ก่อน ไปขุดหินมานะครับ เพื่อความสะดวกสบาย ในชีวิต เอ้ย เออ ไหนเลยหิน ขุดขุด อ่า ขุดหินครับ ขุดหิน ซึ่งในการรอดในคืนแรกเนี่ย เราต้องรีบตัดสินใจครับ เรามัวโมเมไม่ได้นะครับ ว่าเราจะทำยังไงดี ซึ่งในคืนแรกเนี่ย บ้านเราไม่ต้องเอาสวยอะไรครับ เอาอยู่ใน อยู่ในธงในถ้ำนี่ก็ได้ รวยเมื่อไหร่ก็ไปสร้างบ้านข้างนอกนะครับ ซึ่งสร้างบ้านข้างนอกเนี่ยก็จะมีมอนมาลังควานครับ เพราะอย่างนี้ไงครับ ผมก็เลยไม่ชอบการสร้างบ้านข้างนอกสักเท่าไหร่ครับ ผมชอบอยู่ใต้ดินครับ ผมเป็นคน ที่อยู่ใต้ดิน ทุกครั้งเลยที่เล่น Minecraft นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปขุดหินกัน เอาสักหกสิบสี่ชิ้น เดี๋ยวพอนะครับ เอ้ย น้ำ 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 เดี๋ยว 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 สามสิบสองละ มาครึ่งทางแล้วเดี๋ยว ว้าว ว้าว ดูมอน ดูมอนใน minimap ครับ คุณคิดว่าผมจะสู้ไหวเหรอ มากันซะเยอะเชียว เอาแค่นี้พอก่อน หกสิบห้า เดี๋ยวค่ำ ดูดิ พระอาทิตย์อยู่ไหน โห แป๊บเดียวเป็นเที่ยงแล้ว เดี๋ยว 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 แป๊บนึง แป๊บนึง โต๊ะ โต๊ะครับกูอยู่ไหน นั่น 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 โต๊ะครับกูอยู่นั่น อ่า เอาแอปเปิลครับ เวลาเราตัดไม้เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเราเหลือ อ่า ใบไม้เอาไว้ครับ แอปเปิลมันจะ drop ครับ ซึ่งมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ต้นไม้จะ เอ้ย ใบไม้จะ drop เป็นแอปเปิลครับ ส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะ drop เป็น เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะ drop เป็น อ่า ใบอ่อนมันเอาไว้ปลูก ให้มันโตอีกครับ มีห้าสิบ มียี่สิบ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือไม่ drop เลยนะครับ คือมันก็หายไปงั้นอะไม่ drop เดี๋ยวเราจะมา craft ดาบกัน จะมีของหินใช้แล้ว มา เราจะมา craft นี่เพิ่มครับ แล้วก็ craft ขวาน craft สเปซ craft เครื่องดื่ม craft สเปซ อ่ะ ขุดหินต่อ เอ้ย ไม่เอา ไม่ขุด สเปซมีประโยชน์ก็คือสามารถขุดพรวนดินได้เร็วขึ้น เอ้ย ขุดดินครับ เอ้ย ไม่ใช่ ลืม แล้วก็ขวานหินนะครับ จะ อ่า จะ ไอ้นี่เร็วกว่าขวานไม้ จะตัดเร็วกว่าขวานไม้ หนึ่งเท่านะครับ ไหนวะ สมมติขวานไม้มีแค่นี้ มันนานไหมครับ แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ขวานหินครับ เห็นไหมครับ เร็วกว่ากันอย่างเห็นได้ชัดเลย เอ้ย ตกใจ ซึ่งการมีที่ล่มเนี่ยไม่ดีอย่างหนึ่งครับ คือ monster มันจะเกิดเยอะเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นครับเราจะตัดต้นไม้แถวนี้ให้หมด เรียกได้ว่าถางป่าอะไรแล้วเราจะทำ อ่า อะไรวะ เขาเรียก สวน สวนต้นไม้ทีหลัง อ่า นี่คือแนวคิดของผมนะ ทีนี้เราก็จะเอาตรงนี้เป็นบ้านนะ ดูเหมือนว่าเราจะอยู่หมู่เกาะนะครับผม หรือเปล่าวะ มีแผ่นดินอยู่ อ่า และหญ้าก็สามารถที่จะ drop เป็น seed ได้นะ เวลาเอามือตีได้ บางอันมันจะ drop เป็น seed มาให้เราไปปลูกเป็นข้าวอีกทอดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรารีบขุดรีบสร้างบ้านดีกว่า หรือไม่ก็สร้างใน ในเอ่อในโพรงก่อนก็ได้ รีบ โอ้จะค่ำแล้วเนี่ยเร็วๆดิ เราอาจจะใช้เวลาทั้งคืนในการ อาจจะใช้เวลาทั้งคืนในการ ทำโพรงทำบ้านอยู่ ทำเป็นโพรงอยู่ก็ได้ เหมือนคนยุคหินนะครับ จะค่ำละ มันจะบ่ายสามบ่ายสี่แล้วเนี่ย เออ ไม่ดีไม่ดีครับ อยู่ค่ำมากไม่ได้ ชิบหาย อยู่ค่ำมากไม่ได้เลย อยู่ค่ำมากชิบหายเลยนะ จะบอกให้ นี่ครับ เมื่อกี้มัน drop เป็นแอปเปิลเห็นไหม นะ ทีนี้นี่ค่ะ เห็นไหมครับ มัน drop เป็นโอ๊กแล้ว มันชื่อว่าอะไรเดี๋ยวจะอธิบายทีหลัง แต่ตอนนี้ครับ หาไม้แป๊บ ทรัพยากรไม้เนี่ยต้องหาเพิ่มอยู่บ่อยๆนะครับ นี่ครับ คือบ้านของเราครับ อันนี้ก็ไม่ต้องออกก็ได้ครับ เอามันไว้ เอ้ย ลายตัดมันเราไม่เป็นไร สามารถต่อได้ มันเป็น ของวิเศษ ดอกไม้ครับ สวย ถือว่าเกิดในที่ที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ บาง บางอันมันจะเกิดในเกาะนะ แล้วก็ในเกาะเนี่ยมันไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือ นี่คือไอรอนนะ ในเกาะ มันไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือมันหาพื้นที่แผ่นดินยากครับ ยากโคตร โคตรอภิมหายากเลย อ่า เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านตรงนี้กัน เรายังไม่มีฐานเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง อย่าเพิ่งข้ามดิ เดี๋ยวดีครับ แม่ กลัวเป็นนะเว้ยเฮ้ย โอ้ดู creeper ครับ ดูใน map ครับ อย่านะ เอาดินมาอุด ปรับเข้าไป เดี๋ยวทำบ้านตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราขุดต่อไปอีก เดี๋ยวเราตอนนี้เราคราฟของแป๊บ คือ เราจะคราฟเป็นไอ้นี่ครับ อ่า เราจะทำแบบนี้ ทำเป็นเตาผิง เตาเฉยๆก็ได้ เตาผิงก็ได้ นะ เราจะทำแบบนี้ก็ ก็ ไงวะ ทำแบบนี้ครับ อ่า จะได้เป็นถ่านออกมานะฮะ อ่า เดี๋ยวทำรัวๆเลย เดี๋ยวผมทำรัวๆเลย มาแล้วครับ หนึ่งโค เอ้ย ชาโคครับ เขาเรียกชาโค เอาถ่านมาทำเป็น ไฟคบเพลิง อ่า มาทำคบเพลิงกันครับ ไหนวะ เอ้า เอ้า ไม่ใช่ มาครับ มาครับผม เอ้ย ไม่ใช่ ผิด วันนี้เมา อ่าครับผม ดูในแมปครับจะเห็น creeper นะครับ ขุด ขุดหิน ขุดหิน เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้าผมมีโอกาสผมจะทำเครื่องปั๊มหินครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมมีโลกส่วนตัวอยู่โลกหนึ่งครับ แล้วผมทำเครื่องปั๊มหินไว้ แล้วคอมแลกครับ ผมก็เลยเปิด Task Manager มา ดูครับ ปรากฏว่า Minecraft เนี่ย รัน ซี พี ยู ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โคตรเยอะ อันนี้มีน้ำจำได้ ทำไงดีวะ ปักทอช ปักทอชหน้าบ้าน กันซอมบี้เกิด จากจุดเกิดซอมบี้ครับ ด้วยการปักทอช ดู creeper ครับ อยู่บนหัวกู ชิบหาย อ่ะ มาละ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ขุดไปก่อนนะครับ ให้มันได้เยอะๆ อ่า เดี๋ยวเราจะทำเครื่องมือกันนะ รอให้ผ่านคืนนี้ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไป จบคลิปกัน ดูแมงมุมครับ มุม มุมขวาบนครับ ดูแมงมุมครับ บนหัว อ่ะ แล้วก็ทำที่เก็บของครับ อ่า ที่เก็บของ ก็ต้องใช้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ทำเหมือน ทำเหมือนเตาทุกอย่าง ก็ได้เป็นเชสสองอัน อันแรกเนี่ยจะเป็น small ครับ ส่วนอันที่สองก็จะเป็น กล่องใหญ่ large large chest สังเกตตัวหนังสือตรงนี้นะครับ พอผมทุบออก อันนึง อ่า ก็จะเป็น chest เฉยๆ อันนี้ chest เฉยๆ อันนี้ large chest อัน อันที่สามใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่า Minecraft จำกัดไว้สองอันแค่นั้น อันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะลืมบอก เอาหินใส่ได้ อันนี้ไม่ใช้ละเออ สิ่งที่เราต้องมี คือ เอ่อ นี่ครับ เอาหมดแล้วเหรอ อ่า เมื่อกี้ผมเอาไว้นี่ออกมาครับ เราจะได้เลเวลด้วยหรือเปล่า ในการเผา เราจะเอาเปลี่ยนที่ดีกว่า มานี่ เฮ้ย ขุดดินไง โอเคครับ จะขุดทำไมเล่า โอ้ ถ้ามอนเยอะขนาดนี้เราเอา easy ดีกว่า ไอ้บ้าเอ้ย easy เราต้องหมั่นล้างมัน เราต้องหมั่นล้างมอนบ้างนะครับ เพื่อที่จะรักษา ซี พี ยู ไว้ เออ เพื่อที่จะรักษา ซี พี ยู เราไว้นะฮะ ไม่ให้มันรันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดนี่ก็ไม่ไหวนะ อันนี้ก็ผมก็รับไม่ได้เหมือนกันครับ รันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โลกจะแตกเนี่ย รอครับช่วงนี้ต้องรอครับ เมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จฮะ เอ่อ โอเคครับผม เวลน้อยจังวะ เอาตั้งตรงนี้แล้วกัน ส่วนตรงนี้เราจะไปเป็นอะไรไม่รู้ ยังไม่ได้คิด แล้วก็จะขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด เดี๋ยวถ้าเรามีทรัพยากรเพียงพอแล้วเนี่ย เราจะทำบ้านข้างบนนะครับ หรือเรียกอย่าง ว่า ถ้าเรารวยแล้ว เราจะทำบ้านข้างบน มันจะเช้าหรือยังเนี่ย ผมจะ reset monster ทุกคืนนะ ลืมบอก รักษาคุณภาพคอมไว้ ใช้ตราบนานเท่านาน อาหารยังไม่มีครับ กินแอปเปิลไปก่อน ในขณะที่รอก็ขุดต่อ รอเช้าขุดต่อกัน ขุดต่อมันมันไม่กัดนะ มันไม่ตอดนะ ขุดต่อ ถุยไม่ใช่ต่ออันนั้น <coughs> เอ่อ ไม้ครับ เชี่ยเยอะเกิน เยอะละ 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 จะคราฟอะไรวะ ที่ขุดหิน เออ เอาไม่ใช่ ลืมไป อันนี้มันเดิร์ด คราฟหมดละ ที่ขุดหินปะโถเอ้ย เออ เออ สองอันเลย สองอันเลย ขุด unlimit ขุด จำกัด เอ๊ะ ทอด เช้าแล้วครับ เช้าแล้วครับ ดูครับ ดูในแมปครับ เช้าแล้ว เช้าแล้ว สวัสดีตอนเช้า เพื่อนฝูง โอ้โห กูแหลก กูแหลก สวัสดีเพื่อนฝูง ตอนเช้าเป็นไงบ้าง โอ้ เดี๋ยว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  เช้ายังทำที่เช้า เช้า เช้า ขนาดเช้านะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงไร เสียงไร อย่าบอกนะ อย่านะ อย่ามานะ เอา อ่ะ เราต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับการเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ แล้วก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมี part สองแน่ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ